สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผม โปร4เมกะบิตนะครับกับโปร10เมกะบิตนะเดือนพฤษภาคมนะครับผมยังสามารถที่จะสมัครกันอยู่ได้ไหมเอ่ยคำตอบก็คือยังสามารถสมัครอยู่ได้นะครับจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับผมเท่าที่ผมไปสำรวจหลายๆที่มานะครับเขาก็ยังยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับก็ยังสามารถที่จะสมัครได้ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับผมแต่ก็เชื่อผมเถอะยังไงก็มีต่อแน่นอน <laughs> เพราะว่ามันต่อมาเรื่อยๆนะครับไม่มีหมดสักทีนะครับมันก็ต่อมาเดือนที่แล้วก็มีข่าวมาบอกว่าจะหมดวันที่ 15 เมษายนนะครับแล้วมันก็อยู่ยาวมาจนถึงทุกวันนี้นะครับมันก็ไม่หมดผมว่ายังไม่หมดง่ายๆหรอกนะครับก็เป็นข้อดีนะครับผมสำหรับคนที่ ยังไม่เคยสมัครโปรพวกนี้นะครับโปรเหล่านี้ยังไม่เคยสมัครเลยนะครับคนเก่าๆนะครับผมที่เคยสมัครแล้วก็ไม่ต้องมาดูคลิปนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นเลขรหัสเบอร์เดิมนะครับเป็นโปรเดิมๆนะครับผมอันนี้คลิปนี้ก็จะมาบอกสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับผมโปรเหล่านี้นะครับก็ต้องซื้อซิมใหม่เท่านั้นนะครับถึงจะสมัครได้นะครับผมก็จะมีด้วยกันอยู่ หลายแบบเลยนะครับทั้ง 3 ค่ายนะเรามาดูของ ทรู กันก่อนนะครับผมเน็ต4เมกะบิตนะครับของ ทรู 150 บาทนะ จะต่ออายุอัตโนมัตินะครับ1ปีนะ ถ้าใครชอบราคาไม่แพงมากนะครับ150 บาทเองเล่นชิวๆนะครับกดดอกจาน900ดอกจาน9978สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม ถ้าใครชอบเน็ต ทรู นะครับ10เมกะบิตนะ200 บาทนะครับต่ออายุอัตโนมัติเหมือนกันนะครับก็กดดอกจาน900ดอกจาน9979สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม ของ ทรู เนี่ยจะได้ Wi-Fi นะครับแต่ไม่ได้ค่าโทรนะครับผม ไม่ได้ค่าโทรนะ ส่วนของ ดีแทค นะครับผม4เมกะบิตนะ150 บาทก็กดตามนี้เลยครับกดดอกจัน104ดอกจัน681สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปร150 บาทนะครับ4เมกะบิตนะถ้าชอบแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ10เมกะบิตนะ200 บาทของ ดีแทค นะครับก็กดดอกจัน104ดอกจัน682สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม ส่วนของ ais นะครับเน็ต4เมกะบิตก็150 บาทนะก็กดดอกจัน777ดอกจัน967สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม10เมกะบิตไปเลยแรงดีนะครับของ ais ก็กดดอกจัน777ดอกจัน968สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปร10เมกะบิตนะราคา200 บาทต่ออายุอัตโนมัติ1ปีนะครับผม ทั้ง 3 ค่ายนะครับที่กล่าวมานี้นะครับไม่ได้ค่าโทรนะครับค่าโทรต้องสมัครแยกนะครับต้องเพิ่มเงินอีก50 บาทนะครับเพื่อ จะแลกค่าโทรเพิ่มเข้ามานะครับผม ถ้าใครชอบการโทรด้วยนะสามารถโทรได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับผมในราคา50 บาทเองนะแต่มันจะสมัครได้สำหรับซิมใหม่เท่านั้นนะครับซิมใหม่ๆที่เราซื้อซิมใหม่มาเราสมัครเน็ต10 เมกไปแล้วใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะสมัครค่าโทรเพิ่มเข้าไปได้ด้วยนะครับผม ais นะครับก็กดดอกจัน777ดอกจัน714สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมส่วน ดีแทค เนี่ยก็กดดอกจัน104ดอกจัน90สี่เหลี่ยมนะครับผมของ ทรู เนี่ยก็กดดอกจัน900ดอกจัน4951สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมย้ำอีกทีนะครับ การสมัครค่าโทรทุกเครือข่าย ก็จะเป็นสำหรับซิมใหม่เท่านั้นนะซิมที่มีการสมัครใช้งานอินเทอร์เน็ต120 บาทขึ้นไปต่อเดือนนะครับจะสามารถสมัครพวกนี้ได้นะครับผมค่าโทรทุกเครือข่ายนะครับผมหมดเขตนะครับหมดเขตวันที่15 พฤษภาคม 2563 นี้นะ แต่เชื่อผมเถอะยังไงก็มีต่อแน่นอน <laughs>